ดีขึ้นไหม
อืม
ดีขึ้น เพลินเลยนะ เดี๋ยวดิต้านวดให้คุณพ่อบ้างได้ไหม ได้ไหม
ได้
ได้อ่ะคุณพ่อครั้งนี้บ้างนะคะคุณพ่ออืมสบายสบาย อืม อืมสบายขึ้นไหม โอเคยัง
โอเค
โอเคแล้วนะไหนรางวัลล่ะ รางวัลรางวัล อืม
อืม
อุ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยใครมา
แม่
แม่มาทำอะไรเอ่ย
มาทำถ่ายกล้อง
ถ่ายกล้องอยู่นะ สบายหรือยังนวดขาสบายหรือยัง อืม
ไม่รู้
ฮะ
เอง
อ๋อพ่อนวดอีกเอ๊ะยังไงกันเนี่ย นวดอีก อืมนวดขาเหรอคะนี่ตาซนใช่ไหมล่ะอะไรเมื่อย อืม อืม ชอบนวดขา ใครสอนหนูเนี่ยนะ อืม สบายไหม สบายไหม เดี๋ยวเพลินหลับแน่ อ่า อันนี้ตอนนวดคุณพ่อบ้างสิ นวดนวดนวดเออนวดนะนวดอย่างนั้นนะเออนวดนวดนวด โอ้นวดตรงแขนเลยนะเออนวดนวด นวดสองแขนอ่ะนวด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 ขอบคุณค่ะเฮ้ยหายเมื่อยเลย ขอบคุณค่ะ